โอ้อันนี้แค่ซีกเดียวนะได้ประมาณ เท่านี้แล้วอ่ะ ถ้าผ่าหมดนี่จะได้ประมาณไหนเนี่ย โอ้ บ้องผมใกล้จะเต็มแล้วดูข้างหน้าข้างหน้า สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Maytee Studio แล้ว หลังจากที่ผมเนี่ยได้ห่างหายไปนานนะผม ประมาณไอ้ สองเดือนกว่านะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะผมช่วงที่หายไปก็ผม เนี่ยกล้องของผมเนี่ยมันเสียนะผมซึ่งตอนนี้ ผมได้ซื้อกล้องใหม่แล้วนะผมแล้วก็วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ในป่าแล้ว จะพาทุกคนไปหา หนอนยักษ์นะผม เขาเรียกว่าหนอนอะไรนะหนอนด้วงนะผม เดี๋ยวนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วซึ่งผมมากับพ่อนะผมพ่อก็ กำลังตัดอันนั้นไม้อยู่นะผม ซึ่งอันนี้เป็น หนอนที่มาอยู่ในโพรงไม้นะผมมันกัดกินไม้ซึ่งมันก็ใกล้จะตายแล้วผมเลยมาเจอแล้วก็เราจะไปค้นนะผม ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมได้กลับมาแล้วคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะเดี๋ยวไปดู การ หาหนอนด้วงกันแล้ว let's go นี่ ก็ได้มาถึงแล้วนะผม โอ้โห อันนี้เป็นหนอนยักษ์ ซึ่งมันอยู่ในโพรงไม้พวกนี้นะเดี๋ยวเราจะมา ผ่าดู ว่ามันจะมีตัวไหม ผมว่าน่าจะมีสักอันนี้ท่อนนี้นะผมน่าจะมีสัก ไอ้ ยี่สิบสามสิบตัวน่าจะมี หรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันดู ร่องรอยการกัดกินเอา โอ้นี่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  ตัวเบลเลอร์เลยนะผมว้าว ตัวแรกมาแล้วนะผม จะใส่รูไว้ก่อน ในบ้องไว้ก่อนนะผม เพราะว่าถ้าเอาไปทอดกินนี่น่าจะ มันดี ตัวหนึ่ง แต่อันนี้ผมว่า ผ่าค่อนข้างที่จะยากนะ ซึ่งเป็นแค่ท่อนแรกนะแล้วก็ ตอนนั้นมีหลายท่อน ซึ่งเราจะค่อยๆผ่าไป รอดูว่ามันจะได้มากน้อยสักแค่ไหนนะ ตอนนี้พอผมจะผ่าเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูบางช่วงนะไป let's go โอ้นี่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  ผ่าออกมาได้แล้วรอบนี้โอ้ได้หลายตัวเลย ใส่ยักษ์ โอ้โหเหลือข้างใน ค่อยๆต้องค่อยๆหานะมันจะอยู่ ตามซอกตามมุมเนี่ย จับหัวเนี่ยมันจะกัดผมเนี่ย โอ้ ไปไปแล้วสอง สี่ตัวห้าตัวหกตัว อันนี้มันจะเล็กไปหน่อยนึงนะแต่ก็ยัง พอกินได้ นี่ ตัวนี้ตัวนี้ ต้องค่อยๆแงะนี่ในกล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้แบบเป็น ของกินแบบหายากนะ น้อยคนที่จะได้กิน ถ้าไม่รู้จัก ขนาดผมนี่ เคยกินแค่ครั้งเดียว ไม่อยากออกสักที มันจะเย่เย่ โอ้ได้ประมาณ สิบกว่าตัวแล้วบอกว่าเยอะจะจัดอันนี้แค่ท่อนเดียวนะ นี่ กินสดๆพี่ตัวอยู่ แบบสดๆได้นะผมถ้ากล้ากินนะผม ไม่น่าจะไม่กล้ากิน ผมคิดว่าจะเอาไปทอดกินนะผม แต่ไปถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ รอดู แต่ขออนุญาตหากันก่อนนะผม บอกเลยว่ามีเยอะจัดๆอันนี้แค่ท่อนเดียวนะได้ประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณสิบกว่าตัวยี่สิบแล้ว ตัวเยอะ ได้แล้วสองตัว นี่นี่ตัวนี้มีตัวหนึ่ง นี่ ว้าว หนอนแบบนี้ใครเคยกินนะผมสามารถคอมเมนต์ มาให้ผมใต้คลิปได้นะผม หรือว่าดูจากจังหวัดอะไร สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผม ก็ได้ประมาณ สิบยี่สิบตัวแล้ว ผมว่าน่าจะได้ กระทะหนึ่งแล้ว แต่มันยังเหลือเยอะอยู่ นี่เหลือท่อนนึงแล้วก็ อันนั้นอีกประมาณท่อนสองท่อนเอาโหบอกเลยว่า วันนี้หมานหมานได้เยอะได้เยอะ เฮ้ยนะ ผมทักขาคำเจออีกตัวหนึ่งแล้ว เย้แล้วก็มากับน้องหมาอีกสองสามตัว ดูข้างใน ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวเราจะหากันต่อเรื่อยๆ โอเคตอนนี้ เราก็ได้ผ่าไปแล้วท่อนนึงซึ่งมันก็ได้ประมาณอะไรนะ ประมาณยี่สิบสามสิบตัวนี้ท่อนใหม่แล้วมาดู นี่ ท่อนใหม่แล้วเราแบ่ง ครึ่งนะผมว่าถ้าไม่แบ่งนี่มันจะผ่านลำบาก นิดนึงเดี๋ยว มาดู ท่อนนี้ แล้วก็ท่อนนู้น ว่า มันจะได้มากน้อยสักแค่ไหน เราจะเอาแค่สองท่อนนี้พอนะผม เราจะไม่เอาเยอะแล้วแค่สองอันนี้พอ เสร็จแล้วก็เรา น่าจะไปแล้ว นี่ แล้วเราอีกตัวหนึ่งว้าว สุดยอด นี่ไม้นี่ ผ่านต้นนี่มันค่อนข้างที่ผ่านง่ายนะ แต่ต้นนี้ผมว่า ผ่านยากนิดนึง ให้ผ่านลำบาก ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ กินได้พอดีนะมันไม่มีปีกไม่มี ขาอะไรแล้ว เป็นตัวหนอนเต็มตัว ยังไม่มีปีกอะไรพวกนี้นี่สามารถกินได้แบบอร่อยเลยนะผม แบบมันกำลังดี โอ้โห นะ ดู ตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ เจอแล้วสองตัวข้างใน ด้วงยักษ์หนูด้วงยักษ์ เอา สองตัว ตัวที่สามแล้วท่อนนี้ มันว่า มันค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควรนะผม เพราะว่าถ้า เราได้ประมาณนี้นี่กิน เดี๋ยวน่าจะไม่หมดนะผมความมันด้วย เจอแล้วตอน แต่เอาออกไม่ได้ โอ้เยอะเลยเนี่ย ตอนนี้ผมว่าน่าจะได้เยอะกว่าท่อนเมื่อกี้ มันค่อนข้างที่จะมีเยอะเลย รอดู ตัวนี้เละ เละตุ้มเป๊ะ ตัวสองตัว เยอะเยอะเยอะ จะจัดจัด รอเอาออกมาทั้งหมด ผมว่าไซส์นี้ ไซส์แต่ละตัวนี้เท่าๆกันนะนะไม่มีใครเล็กใครใหญ่ ตัวนี้พอดีพอดีเท่าๆกันหมดเลยเนี่ยดูดูดู ตัวนึงเฮ้ยตัวนี้ยาวเลย เฮ้ย ก็จะมีอีกตัวนึง ก็ โอ้ย นี่ สองตัวแล้วนะครับผมสามตัว เย็ด แล้วก็อันนี้ ผมจะลองเย็ดมันดูว่ามันจะมาออกมา นี่ตัวที่สี่ ดูดูดู บอกเลยว่าสุดยอด อันนี้เป็นคันที่สองนะที่ผมได้มาหาเนี่ย นี่ ผมน่าจะได้ ไม่เยอะ เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วผมว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่ามันมีหลายท่อนแล้วก็มาผ่าง่ายด้วย อันนี้จะผ่ายากนิดนึง ไปได้ประมาณนี้ ถือว่า ผมอยู่บ้านสามคนนี่ น่าจะพออยู่นะเหมือนแม่ผมนี่จะไม่กินนะผม กินพอแค่สองคนนี่ มีแล้วยังไม่หมดยังไม่หมด ได้เรื่อยๆนะผมได้เรื่อยๆ นี่ โอ้อันนี้แค่ซีกเดียวนะได้ประมาณ เท่านี้แล้วอะ ถ้าผ่าหมดนี่จะได้ประมาณไหนเนี่ย โอ้ บองผมใกล้จะเต็มแล้วดูกันนะกันนะ นี่ เดี๋ยวมารอดูตอนจบนะว่ามันจะได้มาน้อยสักแค่ไหน ไปดูกัน let's go โอเคตอนนี้เราก็ได้หาไปหมดไปแล้วนะผม ยังไม่หมดแต่เราจะเอาเพียงเท่านี้มาดูกันว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะผม นี่ โอ้ได้ประมาณอันนี้ หนึ่งกระได้หนึ่งกระทายอยู่นะผมสามารถ กินสองคนนี้พอดีเลยนะผม เยอะจัด แต่ถ้าเรายังหานี่มันยังมีอยู่นะแต่ ผมคิดว่าน่าจะพอแค่นี้ พออยู่พอกิน สุดยอดแล้วนะผม โอเคผมว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีมากฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยผมอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนแนวอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิป แล้วพบเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม